รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เคน by เอ็ม อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวง ทอส ทำให้คนไทยมีบ้าน ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะ รายการที่ต้องการสร้างพลังบวกให้กับทุกท่าน เติมเต็มพลังบวกให้กับทุกท่านนะคะ สร้างรอยยิ้ม ยิ้มอุ่นๆให้กับทุกท่านทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางทบห้า และในตอนนี้เริ่มต้นเปิดรายการจะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นภูมิคุ้มกันให้แก่ชีวิตเขา รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำอยู่แล้วครับ อยากจะกลับมาดูแลทางบ้าน ก็เลยคิดว่าจะทำแนวเกษตรอินทรีย์ ก็ไปศึกษาจาก YouTube ที่เขาสอนทำโรงเรือน แล้วก็มาลองทำ พอทำมันก็จะเจอจุดที่ผิดและจุดที่ถูก เราก็ค่อยปรับแก้ไขไปเรื่อยๆครับ การทำเกษตรอินทรีย์หัวใจหลักคือดินนะครับ พ่อหลวงเราเนี่ยครับสอนให้เราเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใช้ศาสตร์นั้นนะมาปรับปรุงดินเราให้มันดีก่อน ธุรกิจเกษตรอินทรีย์มันไม่ได้คืนทุนเร็ว มันต้องอาศัยระยะเวลา เราก็ต้องมีความอดทน แล้วก็วางแผนการใช้เงินใช้ชีวิต สิ่งใดที่เราคิดว่าตอนนี้ยังไม่สำคัญ เราก็ยังไม่ใช้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำครับ ทำทีละน้อยๆ ทำให้ปานีทำแบบยั่งยืน ทำแบบพอเพียง ปัจจุบันนี้ครับ เราดูแลครอบครัวได้ครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาธุรกิจให้บริการสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า ระหว่างบริษัทอรุณพลัสจำกัด และบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน เพื่อส่งเสริมการใช้และให้บริการยานยนต์ไฟฟ้า ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้รถ อี วี เติมเต็มพลังงานสะอาดได้แบบไม่ต้องแวะชาร์จ โดยมีนายเชิดชัยบุญชูช่วย รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นวัตกรรมและธุรกิจใหม่บริษัทปตทจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายโทนหงระดารม Head of อี วี Charger Business บริษัทอรุณพลัสจำกัด และนายดิเรกตยาคี Head of Technology Solution บริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัด ลงนามร่วมกัน โดยบริษัทอรุณพลัสจำกัด ภายใต้แบรนด์ On Ion เร่งเดินหน้าขยายธุรกิจสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า ในพื้นที่โครงการบ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม และอาคารสำนักงาน โดยจับมือพันธมิตรผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ครบวงจรอย่าง เอส ซี Asset ติดตั้ง อี วี Charging Station ในเฟสแรกจำนวน สี่สิบ เครื่อง ภายใต้โครงการ Reference Cove และโครงการอื่น ๆ โดยเริ่มโครงการแรกที่ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ บนทำเลใกล้ใจกลางธุรกิจย่านสาทร พร้อมให้บริการช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยที่สะดวกสบาย รองรับความต้องการของผู้ใช้ อี วี ในเมืองที่เพิ่มสูงขึ้นปตท.มุ่งมั่นเพิ่มศักยภาพความพร้อม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า และเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานแห่งอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนขยายสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมบริการครบวงจร ภายใต้แบรนด์ On Ion ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย อาทิ พื้นที่ศูนย์การค้า โรงแรม อาคารสำนักงาน ร้านอาหาร และพื้นที่โครงการที่อยู่อาศัยกว่า สี่ร้อย หัวจ่าย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emission ต่อไป สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมตรวจสอบระบบไฟฟ้าและมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนบ้านท่าโป่งแดง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเศรษฐศักดิ์จันโสภา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายธนพันธ์เตียสุวรรณ ผู้อำนวยการกองสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะสื่อมวลชน ร่วมส่งมอบอุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์กีฬาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโป่งแดง ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูโรงเรียนบ้านท่าโป่งแดงเป็นผู้รับมอบ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ พี อี เอ ได้ดำเนินการตรวจสอบระบบไฟฟ้า เปลี่ยนหลอดไฟ ปลั๊กไฟที่ชำรุด พร้อมติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี ที่ตู้น้ำดื่ม เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนและครูอาจารย์ในสถานศึกษา ให้สามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยต่อไป
อ่ะแม่ ไก่ที่สั่งได้ละ
ไก่ ซี พี
Three, two, one, zero.
ครั้งแรกที่ไก่ไทยจะไปอวกาศ ไก่ ซี พี มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศทาน ซี พี
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้อากาศดีมากๆนะคะฝนตกโปรยปลายเล็กน้อย แล้วก็ความเย็นเยือกกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงงดงาม อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปเช็คอิน แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ขึ้น Instagram Facebook เพื่อกระตุ้นให้กับเพื่อนๆเราท่องเที่ยวในเมืองไทยกัน จะได้ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีเกษตรกรท่านหนึ่งเคยเป็นเกษตรกรเชิงเดี่ยวนะคะ รายได้ไม่พอกินไม่พอใช้จึงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานทำปุ๋ยหมักบ้าง ปลูกป่าสามอย่าง ขุดสระเลี้ยงปลาสร้างรายได้ แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเขาเอง แล้วก็ชุมชนด้วย ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อก่อนนี้ทำเกษตรเชิงเดียวนะครับปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปีหนึ่งได้ครั้งเดียวรายได้ไม่พอครับแล้วเมื่อพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านได้มาเปิดศูนย์ที่ตำบลสามพระยาท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายนะมาเยี่ยมเยียนราษฎรในหมู่บ้านบ่อหลวงว่าใครจะเข้าเป็นสมาชิกของศูนย์บ้างผมก็เลยเป็นสมาชิกของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็ยังได้ชักชวนเพื่อนในหมู่บ้านอีกประมาณสิบคนนะครับก็ไปศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษาห้วยทรายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาที่ดินเรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสานทำปุ๋ยหมักปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชหลายๆอย่างพอเราไปอบรมมาแล้วเราก็มาดูพื้นที่ของเราว่าอันไหนที่เหมาะสมบ้างเช่นตรงไหนที่ลุ่มเราก็ทำนาแล้วไหนที่ว่าน้ำไหลรวมก็ขุดสระเลี้ยงปลาแล้วลองทำดูประมาณสิบไร่ใช้เวลาประมาณสามปีก็เริ่มมีรายได้เพิ่มจากที่ว่าปีนึงได้ครั้งเดียวเมื่อมีรายได้เพิ่มแล้วเราก็ทำขยายต่อโดยเราจะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆเช่นปลูกพืชมีรายได้หลายวันสัปดาห์สามเดือนครั้งรายได้ปีครับพอทำมาเรื่อยๆมาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พืชรายวันนี่ก็พวกชะอมพวกผักชีถั่วฝักยาวแตงฟ้านะครับถ้าเป็นสัปดาห์ก็กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยหักมุกต่างๆครับอันนั้นเป็นสัปดาห์หนึ่งตัดครั้งหนึ่งครับแล้วก็ถ้าสามเดือนครั้งก็เป็นพวกมะพร้าวแตงโมข้าวโพดส้มโออ่าแล้วก็หลายปีหลายปีก็มีเช่นกระท้อนมะม่วงมะยมชิดอ่าชมพู่อ้อยส่งโรงงานก็เราทำไว้บริโภคก่อนให้พอก่อนในครัวเรือนครับพอเรือแล้วเราก็ขายขายแล้วเราก็แบ่งปันให้กับชุมชนคนในชุมชนก็มาเรียนรู้ที่บ้านผมแล้วก็นำความรู้ไปปฏิบัติจนทุกวันนี้เขาสามารถที่ว่าอยู่ได้แล้วก็มีของขายในตลาดชุมชนที่หมู่บ้าน เห็นได้ชัดตอนที่ว่าช่วงที่เกิดโควิดอยู่ประมาณสามปีนะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านเอาไว้สามารถอยู่ได้โดยที่ว่ามีของขายอย่างต่อเนื่องในระยะสามปีที่เกิดโควิดนั้นมีรายได้จากที่ผลผลิตจากในสวนนี่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคือภูมิคุ้มกันในครอบครัวของผม ผมทำแล้วผมประสบความสำเร็จแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า มีความสุขแล้วหนึ่งเราได้เป็นต้นแบบให้ในชุมชนนั่นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราทำแต่ความดีเพื่อให้ตอบแทนคุณให้กับแผ่นดินยังภูมิใจว่าเรายังเป็นต้นแบบในชุมชนเนี่ยมีคนยอมรับในในชุมชนนะครับว่าเป็นต้นแบบที่ดีครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับกรมประมงลงนาม เอ็ม โอ ยู ในสัญญาให้บริการโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาโซล่ารูฟท็อปโดยมีนายสมปองดำรงอ่องตระกูลรองผู้ว่าการธุรกิจและการตลาดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมงลงนามร่วมกันณกรมประมงกรุงเทพมหานครสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่สนับสนุนให้กรมประมงซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ขานรับนโยบายรัฐด้านการอนุรักษ์พลังงานสามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดใช้เองโดย พี อี เอ จะเป็นผู้ดำเนินการบริหารจัดการพลังงานจากระบบโซล่ารูฟท็อปแบบครบวงจรตั้งแต่การสำรวจออกแบบและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดหก กิโลวัตต์สูงสุดพร้อมดูแลและบำรุงรักษาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีซึ่งโครงการนี้สามารถช่วยให้หน่วยงานลดต้นทุนค่าไฟฟ้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและส่งเสริมด้านการอนุรักษ์พลังงานในภาพรวมของประเทศต่อไป เดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นและอาจมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านทำให้มีความเสียหายต่อการเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นโดยจัดตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์ทั้งสภาพอากาศสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อวิเคราะห์และคาดการณ์แนวโน้มสถานการณ์ที่อาจส่งผลให้เกิดอุทกภัยพร้อมติดตั้งระบบแจ้งเตือนภัยครอบคลุมทุกพื้นที่เสี่ยงภัยทั่วประเทศเพื่อแจ้งเตือนแนวโน้มการเกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มให้หน่วยงานและประชาชนได้เตรียมพร้อมรับมือป้องกันและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากสาธารณภัยอย่างทันท่วงที
ต่อไปนี้เป็นคำเตือน เรื่องฝนตกหนักมีปริมาณมากซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุทกภัยจึงขอให้ประชาชนเตรียมตัวอพยพไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัยโดยด่วน
นอกจากนี้ยังได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่และนำเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยและพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจโดยประสานการปฏิบัติร่วมกับจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อให้การแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครอบคลุมและทั่วถึงทุกพื้นที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
อ่ะแม่ ไก่ที่สั่งได้ละ
ไก่ ซี พี
Three, two, one, zero.
ครั้งแรกที่ไก่ไทยจะไปอวกาศ ไก่ ซี พี มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศฐาน ซี พี
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เออ
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลค่ะคุณผู้ชมคะสกู๊ปตามรอยเท้าพ่อนะคะที่มีการถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องราวของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือโคกหนองนา หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจหมุนเวียนเรื่อง บี ซี จี นะคะเรานำไป rerun อีกครั้งหนึ่งทาง YouTube Channel ช่องไลลาอิน Channel เพื่อต้องการสร้างกำลังใจสร้างภูมิคุ้มกัน หรือแม้กระทั่งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบเทคนิคดีๆค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อัพเรื่องราวใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งค่ะฝากผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะในเรื่องราวดีๆแบบนี้ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบทบาทภารกิจของกรมการปกครองกับการดำเนินโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขและหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่มอบนโยบายและติดตามการทำงานคนมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดพะเยาเน้นย้ำหัวใจของความมั่นคงของชาติอยู่ที่ชาวมหาดไทยและภาคีเครือข่ายทุกคนต้องมีใจเป็นนายกายเป็นบ่าวต้องสื่อสารทำงานแบบบูรณาการเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมอบนโยบายการดำเนินงานตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนและโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาโดยมีนายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายกว่าห้าร้อยคนร่วมรับฟัง
ครับก็พวกเรานะครับชาวมหาดไทยนะครับก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายเพราะคนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของของความสำเร็จในการดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราในฐานะผู้นำระดับสูงของจังหวัดที่มีภารกิจหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยเราให้คำมั่นสัญญาว่าหนึ่งจังหวัดหนึ่งคำมั่นสัญญาเพื่อการพัฒนาที่เท่าเทียมกันนะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราก็จะมุ่งเป้าไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องใหญ่ที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับเราก็มองว่าเรื่องอาหารเพราะว่าคนขาดอาหารขาดน้ำนะครับเราก็จะมีชีวิตที่ทุกข์ยากลำบากนะครับรวมตลอดจนถึงเรื่องอากาศด้วยทั้งหลายทั้งปวงนี่มาจากเรื่องของแนวทางในการพัฒนาที่เราต้องให้ความคำนึงให้ความสำคัญถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับจึงได้ น้อมนำเอา สิ่งที่เป็น แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราจึงได้เชิญชวนให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอนะครับทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคีนะครับอำเภอละสิบคนนะทั้งประเทศเนี่ยเราอบรมไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับเพื่อให้ไปขยายผลในการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมกันคิดน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันและให้ช่วยกันในการที่จะดูแลทนุบำรุงสิ่งแวดล้อมให้ดีเพื่อทำให้เรื่องที่เราต้องการมากที่สุดคือเรื่องอาหารเรื่องสภาพอากาศที่ดีเรื่องวิถีชีวิตที่ดีเนี่ยมันเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับเราก็ให้ความสำคัญให้คนไป ดำเนินการร่วมกันเป็นลักษณะ partnership นะเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีนะครับเรื่องของการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริเรื่องบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกันหรือการปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงด้านอาหารนะครับล้วนแล้วแต่มุ่งไปสู่ที่เป้าหมายในการที่จะทนุบำรุงดินให้ดีเพื่อให้เกิดอาหารที่ดีนะครับซึ่งความสำเร็จนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้นำคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอทั้งแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอรวมทั้ง เจ็ดภาคีเครือข่ายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคีเครือข่ายที่เป็นกำลังสำคัญอย่าง ยู เอ็น ประจำประเทศไทยนะครับต้องกราบขอบคุณมากที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในการที่จะเดินไปข้างหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
หัวใจของความมั่นคงของชาติอยู่ที่พวกเราชาวราชสีห์ทุกคน ความสำเร็จของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยู่ที่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีข้าราชการมหาดไทยทุกคนเป็นผู้นำที่ต้องรับผิดชอบภาระงานของทุกกระทรวง ทุกกรม เพราะเป้าหมายงานทุกกระทรวงอยู่ที่พี่น้องประชาชน พื้นที่เข้มแข็งประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ผู้ชมคะกระแสของโลกไปสู่ความยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องนะคะนึกถึงความยั่งยืนนะคะและที่สำคัญวันนี้นะคะฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือใดๆก็ตามแต่นะคะสิ่งที่เราต้องแคร์ก็คือสิ่งแวดล้อมอย่าลืมนะคะเติมพื้นที่สีเขียวใกล้ๆบ้านใกล้ๆชุมชนเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีๆให้กับลูกหลานของเราต่อไป ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ วันนี้ Triple M Magazine on Air ต้องลาจากคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้า สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ